คุณผู้ชมหลังจากช่วงที่แล้วที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มาและรายละเอียดของร้านอร่อยจังเทอริยากินะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการบริหารของร้าน
อืม
และก็วิธีการทำนะคะของร้านอร่อยจังเทอริยากิค่ะ ตอนนี้มันมีอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอาหารอะไรบ้างค่ะพี่หนุ่มคะอันนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึนะครับ จะเป็น
หมูทอด
อืม
หมูทอดระหว่างบนข้าวครับผม
ค่ะ
ครับ
เป็นข้าวหน้าหมูทงคัตสึ
ค่ะด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นซูชิรวมครับก็จะมีหน้าต่างๆเช่นแซลมอน
อืม
ปูอัดไข่หวาน ปลาหมึกหิมะปูครับผมหน้ากุ้งใช่ครับ
อืมปลาหมึกเหรอคะเป็นปลาหมึกสดเลยใช่ไหม
เป็นปลาหมึกขาวใช่ครับผม
โอ้ค่ะด้านนี้เป็น
ด้านนี้เป็นกิมจิก็สำหรับเป็นเซตนะครับชุดข้าวปลาแซลมอนครับ
กิมจิใช่ไหมคะ อ๋อ
อื
ในเซตก็จะมีข้าว
ค่ะ
ม
ญี่ปุ่น มีซุปมิโซะกิมจิ
ค่ะ
แล้วก็แซลมอนย่างครับผม
อันนี้นะฮะนี่หมกเลย
อันนี้เตรียมไว้ให้เลยครับผมเดี๋ยวเราจะมีเชฟมาโชว์ให้ก็คือ อันนี้เป็นประเภทยำนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดปลาแล้ววางลงบน
อ๋อ ค่ะ
อ๋อผม
ยำใช
ยำอะไรคะ
กำลังผมก็มองหาปลาอยู่ปลาอยู่นู่น
่ ยำปลาดิบรวมใช่ครับเดี๋ยวให้เฉือนเห็นเห็นเลยครับ
อ๋อยำปลาดิบรวม ค่ะ
อืมอันอันนี้อันนี้ก็คือออคโตปุสนะปลาหมึกยักษ์เลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นปลาหมึกยักษ์อ่าครับผม
อันนี้ที่บอกว่ามาจากไหนนะคะ
แอฟริกาครับปลาหมึกยักษ์แอฟริกาใช่ครับผม
แอฟริกาเลยอืม
อืมโต๊ะนี้คือวัตถุดิบมาจากทั่วโลกจริง
แน่นอน
ใช่
ๆ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ได้ทานแล้วเหมือนได้ไปทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม
เราเริ่มทำอะไรกันดีคะ
ได้เลยเดี๋ยวให้น้องเขาหั่นเป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาเอ่อปลาดิบรวมก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้อันนี้มีดน่าจะคมมากเลย
ยำปลาดิบ
คมมากครับ
ผมมาก
ยำปลาดิบรวมนะคะ
อันนี้ปลาอะไรครับพี่
อ่าเป็นยำปลาดิบรวมอันนี้เป็นปลา
อันนี้แซลมอนครับ
ปลาแซลมอน
แซลมอน แซลมอนเราก็
อืม
อืม
นำจาก
มาเป็นแท่งๆเลย
ใช้เป็นตัวครับแล้วเราก็เอา
แล้วก็ชำแหละ
อ๋อ
มาขึ้นชำแหละออกมา
ออกมา อ่า เนี่ยดูวิธีการหั่นนะครับอือหือตอนนี้ผม
อืม มีดคมมาก
ครับ
พี่พงษ์เขมวท้องด้วยนะคะเดี๋ยวมีดโดน
ครับอ่า
<laughs> ก็เสียวอยู่เหมือนกัน เรามีเทคนิคไหมฮะในการหั่นในการเฉือนตรงนี้
มีครับวิธีการหั่นปลาก็ต้องดูลายปลาครับต้อง
ค่ะ
ครับ
หั่นหั่นหั่นให้ตรงลายปลาครับไม่นั้นปลาก็จะแตก
ดูลาย ปลาปลามีลายยังไงครับ
อย่างเงี้ยครับเช่นเช่นลายลายลายปลาอย่างเงี้ยครับจะเป็นช่วง
ลายตัดตัด
อ่ะ
ลายช่วงเส้นปลาอย่างเงี้ยครับผม
อ๋
ค่ะ
ใช่
อ
เราต้องตัดขวางขวางงี้ใช่ไหมคะ
ถ้าหั่น ใช่ครับถ้าไปหั่นสวนมันก็จะแตกครับ
อ๋อ ค่ะ
อืมอันนี้ปลาอะไรนี่ฮะ
อันนี้เป็นปลาซาบะครับซาบะ
อันนี้เป็นซาบะดอง
ซาบะ
ดอง
ซาบะดอง
ซาบะดอง
ดองนี่เขาดองยังไงอะคะ
เออวิธีดองก็คือเขาดองเกลือกับดองน้ำส้มครับใช่ครับ
อ๋อ
ทำไมต้องไปดองครับพี่
เอ่อคนนิยมทานเยอะครับเป็นปลาซาบะดองแล้วจะสูตรรสชาติจะออก
รสชาติ อ๋อ
อ๋
เปรี้ยวๆเค็มๆเพื่อ
เพื่อรสชาตินะครับ
อ
รสชาติ
อันนี้เหมือนเนื้อเลยนะคะ
ใช่ครับนุ่มมากครับอันนี้มา
อืม
อันนี้เป็น
กุโระก็คือปลาโอปลาทูน่าเนี่ยครับที่บ้านเราเรียกปลาทูน่าครับผม
อ๋อปลาโอ
กว่าจะหั่นกว่าจะรังสรรค์เมนูได้ขนาดนี้สำหรับพี่แบงค์เองตรงนี้ต้องฝึกฝนนานไหมครับตรงนี้
เออก็น้องเขาอยู่อร่อยจังมาก็ประมาณสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีพื้นฐานเดิมจากจากที่ที่ทำงานเดิมมาใช่
อืม
อ๋อ
ครับแล้วก็มามามาดัดแปลงให้เป็น
อืม
อร่อยจังเทริยากิ
อือหือดูหั่นนะคะมืออาชีพ
ครับครับ
ใช่ครับ
มากๆแล้วก็แบบสไลด์ได้แบบเท่ากันเลย
เคยมีไหมฮะสไลด์สไลด์ไปโอ้ยนิ้วฉันมีอย่างนี้ไหมฮะ
นิ้วเรียงอยู่ใน ปลาหมึกด้วย
ยังไม่มีครับเราไม่พลาดกันอยู่แล้วระดับนี้นะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะอยู่ใน
ประเภทปลาดิบรวมใช่ครับผม
จานเดียวกัน
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งบ่อยไหมครับตรงนี้
ปลาหมึกนี่เป็น
เกือบทุกโต๊ะครับที่มาแล้วต้องสั่งใช่ครับไม่สั่งปลาดิบรวมก็จะสั่งเป็นประเภทเอ่อแซลมอนซาซิมิครับผมเพราะที่ร้านเราเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราใช้วาซาบิเนี่ยเป็นวาซาบิสด
โอ้ ครับ
ซึ่ง
ฮะ
อืม
ต่างกับร้านอื่นครับผมซึ่งทานแล้วจี๊ดแน่นอนครับ
ใช่ใช่
อื
อืม
มอย่างนี้ครับจานมหึมาอย่างนี้ราคาขายจริงๆไม่ว่าจะเป็นร้านเราหรือร้านแฟรนไชส์ลูกค้าเราจะประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม จับต้องได้ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทครับหน้าตาอย่างนี้หนึ่ง
ฮะ
โอ้
ร้อยเก้าสิบแปดบาท
ร้อยเก้าสิบแปดบาท
ใช่ครับผม
ที่จริงแล้วไปกินอันนี้อย่างเดียวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทแล้ว
ครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
อันนี้คือชุดปลาดิบ
ครับ
ใช่ครับผมชุดปลาดิบรวมแล้วเราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับวาซาบิสดแล้ว
รวม
อ
ก็โชยุ
อันืนี้ก็ถือถือว่าเสร็จ
ม
ใช่ครับผม
แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราวางตรงนี้ดีกว่า
อ่าดูนะครับคุณผู้ชมน่า
ได้เลย
ค่ะ
ทาน
ครับผมหนึ่ง
ร้อยกว่ากว่า
ร้อยเก้าสิบแปดบาทครับผม
อืม
จับต้องได้จริงๆด้วยนะคะ
ยังไม่มียังไม่มีเลยยังไม่มีเลยหั่นด้วยหั่นด้วยนี่
อ่ายำต่อเลย
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นยำยำ
ใช่ครับเป็นประเภทยำปลาดิบรวมก็คือน้ำยำก็คือเราจะเป็น
อ๋อ
ครับ
รสชาติของไทยๆครับ
อ๋อ
อันนี้คือพูดได้เลย
ก็คือจี๊ดจ๊าดแบบไทย
ฮะเมนูที่เห็นทุกอย่างนี้มีอยู่จริง
ๆมีอยู่จริงครับ
และเป็นลักษณะนี้จริงๆเลยที่โชคอร่อยดีเทริยากิ
ใช่ครับเสิร์ฟเสิร์ฟตามร้านเสิร์ฟในร้านอร่อยจังเนี่ยก็คือเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ
ครับ
ขนาดเท่านี้ไหมคะ
อืม
ขนาดเท่านี้เลยครับไม่ใช่ว่ามาออกรายการแล้วก็มา
อ๋อ ใหญ่ขึ้น
ชิ้นใหญ่ไม่ใช่ครับก็คือวัตถุดิบเราใช้ประมาณอย่างนี้เลยที่
อย่าเพิ่งเชื่อครับคุณผู้ชมต้องพิสูจน์จริงๆที่ร้าน
ต้องไปลองอร่อยจังเทริยา
ใช่
ครับก็บอกได้เลยฮะถ้ามาจากร้านของเราเออมาจากรายการของเรา
กิครับ
ใช่
Follow Me SME รับส่วนลดไปเลยครับ
ค่ะ
สิบ
สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ทันทีครับผม
เปอร์เซ็นต์
สิบ
ค่ะ
ไม่อั้นจำนวนครั้งด้วย
เปอร์เซ็นต์ ครับผม
ใช่แค่บอกว่ามาจากรายการ Follow Me SME นะคะก็สามารถจะไปชิมได้เลยในราคาที่ลดลง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีครับ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากทานหรืออยากจะไปสอดส่องดูลาดเรา
ค่ะ
ลองพี่
อ่า
ช่องทางทำธุรกิจก็เชิญได้เลยครับ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่อร่อยจังเทอริยากิที่กรุงเทพสาขาอยู่ที่ไหนครับ
สองชิ้น ลาดพร้าววังหินแปดสิบห้าครับไม่ยากครับถ้าเข้าทางโชคชัยสี่ลาดพร้าวก็เอ่อเข้าทางลาดพร้าวห้าสิบสามโชคชัยสี่ทะลุมาได้เสนานิคมครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
ร้านเปิดประมาณกี่โมงฮะ
ร้านพี่เปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับถึงเที่ยงห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนอ่า
เลิกงานเสร็จหิวข้าวแล้วไปทานได้เลย
ครับผมกับบรรยากาศสบายๆมีพร้อมครับผมทุกอย่าง
อ่ามีเครื่องดื่มอะไรพร้อมเลย ครับ อากาศเย็นๆอ่าลมหนาวโชยๆตรงนี้ก็
สบายๆครับ
อืมตอบโจทย์เลย
พาสาวๆไปจีบกันได้
ครับ
<laughs> ได้
ครับเย็นนี้อาจจะเจอผมที่ร้านนะฮะ
ได้เลยครับ
<laughs> เอออันนี้โอ้ยไวมากเผื่อแป๊บเดียวคุณซุ่มนะเนี่ยแอบทำเต็มจานหมดเลย
โอ้ย
อันนี้ครับสำหรับเอ่อที่เป็น
อันนี้
kiosk ครับพี่
ครับ
kiosk เราจะสามารถทำอาหารได้ขนาดไหนในโต๊ะบ้างครับตรงนี้
คี kiosk นะครับประเภท kiosk ก็จะมีข้าวหน้าหมูทงคัตสึนะครับแล้วก็เป็นข้าวหน้าปลาซาบะก็คือจากหมูเนี่ยเปลี่ยนเป็นปลาซาบะ
ครับ
เป็น
อืม
อืม
ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะฮะเป็นประเภทปูอัดซาซิมิครับผมแล้วก็ยำสาหร่ายเย็นมีอีกหลายเมนูเกี๊ยวซ่าทาโกะ
ครับ
kiosk ที่หาทานได้ได้โดยราคาที่ไม่แพงแล้วก็
อ๋อ
ครับ
เป็นอร่อยจังสะดวกซื้อ
สำหรับลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราไปแล้วทำเมนูอย่างนี้ออกมาเราจะต้องกำหนดราคาที่จานละเท่าไหร่ครับตรงนี้
ครับผมเออก็คืออย่างอย่างแฟรนไชส์ kiosk เนี่ย kiosk ข้าวหน้าหมูทอดเนี่ยเราขายอยู่ สี่สิบแปด บาท
ไม่
อืมไม่ถึงห้าสิบบาทเลย
สี่สิบแปดบาทใช่ครับผมใช่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งส่วนข้าวหน้าปลาซาบะก็
อ่าครับ
หกสิบแปด บาท
ครับ
ข้าวหน้าปลาแซลมอนก็ เก้าสิบแปด บาท
อื
ซึ่งเป็นวัตถุดิบก็เกรด
ม
A ครับผม
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะพี่พงษ์
ใช
อื่ม นี่ก็หั่นจริงๆก็ขนาดนี้เลย
จริงๆก็ประมาณอย่างนี้เลยครับผมใช่ใช่
อันนี้เป็นชุดอะไรคะ
หลายๆครับ
แซลมอนซาซิมิครับเป็นประเภทซาซิมิใช่ครับเป็นแซลมอนล้วนจานนี้ก็เราขายอยู่ที่ร้านก็ร้อยห้าสิบแปดบาท
อ๋อเป็นแซลมอนล้วนใช่ไหมคะ
อืม
อืมชิ้นใหญ่มากได้หลายชิ้นด้วย
ครับผม
วาซาบินี่เป็นวาซาบิที่
สดแน่นอนครับทานแล้วจี๊ดแน่นอนถ้าไม่จี๊ดนี่เราไม่เก็บตังค์ลูกค้าเลยครับ
กินเข้าไปแล้วขึ้นจมูก อืม
แต่คุณกล้าทานหรือเปล่า
ถ้ากั้นน้ำตาได้ถ้ากั้นน้ำตาได้ลองไปลองดูเผื่อจะได้ทานฟรีค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเป็นอันนี้เป็นยำปลาดิบรวม
อืมต้องใช่ครับผม ครับ เสร็จหมดแล้วใช่อันนี้เป็นประเภทยำรสจัดจี๊ดจ๊าดแบบไทยๆครับยำปลาดิบ
อ๋อสไตล์
นี่ครับ
รวม
ไทย
กล้องครับเข้ามาเลยฮะโอ้โห
ครับ
อือ
สวย
ครับอันนี้
หือ
นี่ฮะสภาพจริงอาหารจริงๆไปได้ครับที่กรุงเทพที่อีกทีครับอยู่ตรงไหนครับ
รสชาติแบบไทยๆใช่ครับลาดพร้าววังหินแปดสิบห้าครับเปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนครับผม
ทั้งหมดนี่มีกี่สาขาแล้วอะคะ
อืม
ตอนนี้มีสี่
พี่ที่
สาขาแล้วครับอร่อยจังก็คือสาขาหนึ่งเนี่ยเป็นครัวกลางก็คืออยู่ที่ลาดพร้าววังหินแปดสิบห้ากทมใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ส่วนสาขาสองก็คือซอยสุกัญญาอำเภอเมืองลพบุรี
ค่ะกันยา
สาขาสามก็ซอยรังสิตพิลมมหาลัย
ครับ
ร้อยสิบ
กรุงเทพ
ค่ะ
มหาลัยกรุงเทพครับข้าง
อืม
ค่ะ
มหาลัยกรุงเทพสาขาสี่ก็ราชมงคลธัญบุรี
อ๋อ
ซอยซอยโพธิสารครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้แอบถามนิดนึงนอกรอบนอกรอบแต่ก็อยู่ในทีวีเนาะนอกรอบยังไงเออระยะเวลาในการคืนทุนอันนี้ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างแล้วก็จากสถิติคืนทุนไวไหมฮะตัวนี้
ได้เลย ครับผม เอ่อไม่เกินหกเดือนครับไม่เกินหกเดือนคืนทุนครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นในรูปร้านนะครับเป็นในรูปร้านในรูปร้านในรูปแบบของร้านก็คืออย่างอย่างเอ่อพี่การันตีได้เลยว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเอ่อ
อืม อ่าในรูปแบบของร้าน
แน่ๆเลยคุณเหลือประมาณแสนหนึ่งเนี่ยคุณเหลือถ้าคุณตั้งใจนะครับถ้าคุณตั้งใจแล้วก็ทำทุกอย่างคุณมีทีมงานที่พร้อมคุณมีศักยภาพในการถ่ายทอดให้ลูกค้าที่พร้อมเพรียงเนี่ยพี่เชื่อว่าเดือนหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งคุณได้แน่ๆอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืมคืนทุนเร็วด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับและสำหรับตัว kiosk นะฮะ
kiosk นี่เป็น kiosk นี่พี่พี่ว่าคืนทุนได้ได้ได้ไวมากได้ไวได้ได้ไวไวมากก็คืออย่างอย่าง
ได้ไวกว่าอีก ครับ
case study ถ้าเราวาง process ไว้ที่เราจะขายวันละ ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ ห้าพัน บาทเดือนหนึ่งก็แสนห้าละ
อืม
ใช่ไหมฮะเดือนหนึ่งแสนห้าแล้วถามว่า
อืม
จี พี ผู้ที่ซื้อเออพี่ลืมบอกไปว่าสำหรับผู้ซื้อแฟรนไชส์เนี่ย margin ที่คุณจะได้เนี่ยประมาณสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อือหือ
ครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะน่าจะเลิกเป็นพิธีกรกันแล้วเราจะไปขายอาหารญี่ปุ่นกัน
โอ้
ว่าถ้าเราเลิกไปแล้วใครจะนำอาชีพดีๆอย่างนี้มาให้คุณผู้ชมล่ะ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ครับคุณติ๊ดตีนะฮะสำหรับคนที่ลงทุนแฟรนไชส์ประเภท
ค่ะ
kiosk นี้ผมจะสนใจ kiosk เป็นพิเศษเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราจะทำอาชีพที่สามารถเริ่มได้ง่ายๆเริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่ก้าวไม่ใหญ่นะแต่ก็เป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญอ่าแล้วก็มั่นคงสำหรับตัว
ที่มั่นคงครับผม
kiosk เองตรงนี้ฮะเรามีรูปแบบเริ่มต้นในการลงทุนอย่างไรเห็นเมื่อกี้คุยกันรู้สึกว่ามีการอาออกทุนก่อนแล้วก็ผ่อนจ่าย
ครับ ครับตอนนี้เรากำลังทำแคมเปญนะครับของอร่อยจังเนี่ยฉลองครบรอบ
ครับ
สี่ ปีของที่ร้านอร่อยจังเทอริยากินะครับก็คือทำแคมเปญก็คือเพียงคุณพกความมั่นใจมาถ้าคุณผ่านการ
ค่ะ
ครับ
การเรียนในการวิธีการทำอาหารคุณผ่านการสัมภาษณ์ปุ๊บเนี่ยถ้าทางอร่อยจังเราเลือกคุณปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เงินเลย เราพร้อมที่จะออกทุนให้คุณก่อน
อืม
kiosk หนึ่งประมาณ
ครับ
โอ้
หกหมื่น บาทเราพร้อมที่ออกออกให้คุณก่อนเพียงคุณพกความมั่นใจความตั้งใจมา ให้เราเห็นว่าคุณอยากทำคุณรักมันในใน
ครับ อ่า
คุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินทุนเลยเพียงแค่สนใจและมีความขยัน
อาหาร ครับ ครับ
รักการทำอาหาร
ใช่ครับผม
สามารถมาเริ่มทำได้
อืม
ครับผม
ครับรายละเอียดก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ปรากฏอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะครับเอาละฮะอันนี้ขอถามนิดหนึ่งครับในทัศนคติของคุณพี่เองมองแนวโน้มการบริโภคอาหารญี่ปุ่นของคนไทยในปีนี้แล้วก็ปีหน้าไว้อย่างไรบ้าง
พี่ว่ากำลังมาแรงครับแล้วก็จะจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆอีกหน่อยอาหารญี่ปุ่นอาจจะเป็นเหมือนร้านอาหารตามสั่งบ้านเราก็ได้
อืม
อืม
เพราะว่าหนึ่งอาหารญี่ปุ่นปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
มีแค่ปลากับผักใช่ไหมฮะ
ครับ ไขมันน้อย
ไขมันน้อยแล้วก็อย่างหนึ่งก็ กำลังเป็นที่นิยม
ครับ
ครับผม
ก็คิดว่ายังไปได้แล้วไปได้อีกไกลเลยทีเดียวสำหรับ
อีกไกลครับสำหรับประเทศไทยสำหรับบ้านเรา
แวดวงธุรกิจอาหารญี่ปุ่นในบ้านเราใช่ไหมครับแล้วพี่วางอนาคตของธุรกิจตรงนี้ไว้อย่างไรครับจะต่อยอดอย่างไรไหมฮะ
ใช่ครับผม เอ่อ ตรงนี้พี่กะขยายเป็นในรูปของ kiosk อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แฟรนไชส์สักระยะหนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
จะหันไปทำเกี่ยวกับพวกเป็นน้ำจิ้มเทอริยากิแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยที่เราจะวางขายตามห้างอะไรเงี้ยครับผมอันนั้นคือคือคือแผนอนาคตข้างหน้า
ครับ ครับครับและสุดท้ายนี้ฮะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบแฟรนไชส์หรือเริ่มต้นด้วยตัวเองดีพี่ว่าเขาต้องมีคุณสมบัติอย่างไรและอยากฝากอะไรถึงพวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับผม ครับ ครับผมอย่างอื่นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคือหนึ่งคุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณชอบคุณรักในการที่จะทำอาหารหรือเปล่านะฮะถ้าคุณชอบคุณรักในการที่ทำอาหารเนี่ย
ครับ
เหนื่อยแน่นอนถ้าคุณยอมรับ
อืม
ความเหนื่อยได้คุณสำเร็จแน่นอนคุณต้องมีความ
ค่ะ
ครับ
ตั้งใจมีความมั่นใจครับถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจคุณตั้งใจคุณทำได้แน่นอนครับ
อืมครับ
ค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่หนุ่มมากที่มาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการบริหารธุรกิจของเราที่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะปลดแอกชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนะคะและอยากจะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะต้องขอบคุณพี่แบงค์ด้วยที่มาโชว์
ครับผม
ครับ
การทำอาหารให้เราดูค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกธุรกิจที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับในรายการ Follow Me SME นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ได้
ค่ะ
ในทุกวันนี้นะครับและผมเชื่อเลยว่าอีกนานเลยทีเดียวในเรื่องของกระแสอาหารญี่ปุ่นยังตอบโจทย์คุณผู้ชมได้แล้วก็ยังไปได้อีกไกลก็ฝากกันไว้ครับคุณพี่แบงก์ก็
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณพี่หนุ่มเองก็บอกไว้ว่าเรื่องของการทำอาหารหรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการบริการ
ครับ
การ service mind แล้วก็การใส่ใจในคุณภาพอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับต่อให้คุณมีความพร้อมเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้ในการทำธุรกิจก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็ต้องพักเรื่องราวของอาหารไว้ก่อนแต่รายการของเรายังมีช่วงหน้าอีกหนึ่งช่วงครับก็คือเรื่องของ
อืม
SME มีมาเล่าจะเป็นสาระดีๆที่เหมาะกับคุณผู้ชมครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นครู่เดียวครับ